แล้วก็เรามาเจอกับ ช่วงที่ 3 เป็นการดูอุปกรณ์การเล่นกันนะครับ เอาแผ่นไปก่อน
อันนี้เป็นแผ่นเกม
มา
ซึ่งแผ่นเกมเนี่ย มันจะแถม อุปกรณ์มาด้วยนี่ซึ่งเนี่ยเป็นของเล่นแล้วเดี๋ยวให้
คือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงเป็นของแถม
ใช่ ได้เราซื้ออุปกรณ์มาอันเนี้ยแถม
อุปกรณ์ที่ว่าคือ Guitar Hero ก็ต้อง
ใช่
นี่
อันนี้เป็นตัวใหม่
โชว์หน้ากล่องดิ
น่าจะล่าสุด น่าจะเป็นใหม่ล่าสุดผมก็ไม่แน่ใจ
หมายถึงดีไซน์ล่าสุดเหรอ
ใช่ เพราะว่าตัวเก่านี้มันก็จะเป็นรูป เป็น Guitar สีแดงเป็นเหมือนพวก
นี่ครับ
Guitar คลาสสิกอะไรประมาณนั้น
ดูจากข้างหน้าเนี่ยมันจะเขียนคำโปรยครับ
ครับฮะ
คำอะไรนะ
คำโปรย over 90 90 นี่ 19 19 90 over 90 rock song คือว่ามากกว่า 90
มีเพลงร็อกให้เล่นมากกว่า90 เพลง
เนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนี่ยฮะเป็นตัวอย่างเกมที่
เป็นชื่อเพลงหรือเปล่า
ผมรู้อยู่วงเดียว Linkin Park ครับ
อ๋อเป็นชื่อวงดนตรีนะ
เป็น Linkin Park ที่ผมรู้ยังมีอะไรวะ
ไอ้วงควีนรู้จักไอ้ที่มันแต่งหน้าจัดๆอะที่แบบมันเขียนหน้าแบบ
ใช่ใช่
ที่มีรูป
แล้วก็อันนี้จะเป็น Exclusive แล้วเนี่ย
นั่นมันคิสพี่ไม่ใช่ควีน
นะ
อ้าวเหรอ
อ๋อ
ชิบหายละเราเรียกรู้จักว่าควีนมาตลอดทั้งชีวิตเลยอะ
ไอ้พอดีตากล้องเขาเป็นพวกแบบบลูทันนะบลูทันเขารู้
ขาล็อกขาบูท่าน
โอเคฮะเดี๋ยวดูข้างหลังไปสิมีอะไร
ข้างหลัง
ข้างหลังนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ เป็นรายชื่อ
อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อเพลง
เพลง รายชื่อเพลงแล้วก็
ใช่
ศิลปินนะฮะเราจะเป็นเนี่ยฮะ Guitar นี่คือตัวนี้เลยของเบนซ์
อันนี้ จะเป็น Guitar
ตัวนี้เลย นะครับที่มันแถมมาให้ก็
รูปนี้เลย
อันนี้ก็จะเป็นพวก
จะมี
พื้นหลังคนเล่นดนตรีอะไรประมาณนี้ครับคร่าวๆนี่
ไงวะ headset คือมันสามารถต่อบลูทูธได้
อ๋อ headset หมายถึงว่า
ต่อบลูทูธได้
คือถ้าเผื่อเราเล่นออนไลน์เนี่ยเราคุยกับเพื่อนที่แบบอยู่คนละบ้านอะไรเงี้ย
ใช่ เล่นจักรยานแล้วคุย
เหมือนผมเล่น
มาวะ
กันไม่เอา
อยู่บ้าน
ว่า
ผมเล่น
เฮ้ยมึงเล่นดีๆสิ
อันนี้ก็
มึงเล่นผิดคีย์ตลอดเลยอะไรเงี้ย
ระบบเรื่อยๆก็
มึงกากกันเลยอะไร
ระบบภาพ
ฝากซื้อราดหน้าด้วยมาให้หน่อย
ระบบภาพก็720
ไม่ได้เลย ยังไม่เต็ม Full HD จริงๆ
ยังไม่เต็ม
มีอะไรไหม
แค่นี้แหละ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้างใน
เดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันเลย
ดูข้างในกล่องกัน เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ เอาดึงออกไป โอ้ยลำบากละโอ้ยวางกับพื้นมันเห็นตีนหมดมันดูไม่ดี
โอ้ย แม่งเอ้ย ช่างมัน ดูไป
เฮ้ยไก่ดีไก่ดีไก่ดี
อยากไอ้ตีนจีบกูทุเรศเลย
อ๋อ ทำไมแกะยากงี้วะ อ่ะ ส่วนที่หนึ่ง
นี่คือ Guitar
ไป
ที่หนึ่ง
พี่กระสือพี่กระสือแม่แต่หัว
บ้านพี่เขาเรียกหัวบ้านผมเขาเรียกคอ
คอมันอยู่นี่อุ้ยชิบหายละคออยู่นี่
ขออย่าด่าไอ้ควาย
นี่ครับเราจะมีอย่างนี้แล้วก็มี
สายสะพาย
Guitar สายสะพาย Guitar แผ่นเกมอยู่ข้างใน
อันนี้เมื่อกี้ยังอยู่ข้างนอกดี
แล้วมีคู่มือใช่จะมีช่องใส่เก็บแผ่นเกมไว้
มีช่องใส่
เดี๋ยว
แล้วก็มีคู่มือข้างใน
เดี๋ยวก่อน ในฐานะที่ตากล้องเราเป็นขาล็อก ไอ้พวก Guitar ทรงเนี่ยมันมีชื่อไหม มีไหม
Starcrafter เขาเรียก Starcrafter
อ๋อเนี่ย Star
แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นชื่อทรงมันเป็นชื่อทรง
เกมที่วางแผนนี่ StarCraft เนี่ย
บางทีบางคนนะอาจสงสัยครับ ว่า มันจะต่อบลูทูธได้ไง คือ มันต้องมีตัว รับสัญญาณตัวนี้ตอนแรกมันจะมีติ๊กเกอร์แปะอยู่ตรงนี้ ว่าเหมือนแบบสามารถเปิดออกได้
ซึ่งตอนนี้มันไม่มีละ
ใช่ตอนนี้คือ
สังเกตปุ่มนี้จะมีลูกศร
ใช่
อยู่
แล้วก็กดลงไป แล้วก็ดึงลง ก็จะมีเหมือน USB
ปักคอให้
เสียบไว้อยู่ตรงนี้ ใช่ ตัวนี้คือเป็นตัวรับสัญญาณ
ตัวส่งสัญญาณ เนี่ยตัวส่งเนี่ยตัวรับ
พี่ตี
เนี่ยรับเนี่ย
พี่ตีแต่พูดถึงว่า พี่ตีดีนะพี่ไอ้เนี่ย
ช่างมันเถอะครับ
ดีนะเนี่ยพ่อแม่ฉลาด
ยังไงอ่ะ
มีลูกศรเนี่ยพี่
มีลูกศรคอยบอกด้วย อ่ะ
มันก็จะเป็นตัว
มันล็อกอะไรวะเนี่ย
เป็น USB เราไว้เสียบกับเครื่องแล้วก็เปิด ตัว PS นี้ เครื่องมันก็จะ รับหากันแล้วเราก็สามารถเล่นได้เลย แต่คือตอนผมได้มาตัวนี้มันก็ ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่า แต่พอเล่นไปสักพัก
3,000 ปลายๆ
3,000 ปลายๆเล่นไปสักพัก
ถ้า
ติดใจ
เผื่อใครซื้อเกิน 4,000 เนี่ยแสดงว่าแพงนะฮะ
แสดงว่าโดน
โดนฟันครับ
ควายแล้วควาย
โดนฟันหัวแบะฮะ
เล่นไปได้สักพักผมก็นี่ไปลากพี่ต้นมาเล่น เล่นแล้วถูกใจ
เกิดอะไรขึ้นอีกล่ะ
ไปเจอได้ชุดใหญ่มาอีก
เดี๋ยว ผมขออธิบายก่อน
ประกอบให้เสร็จประกอบให้เสร็จจะได้สวยๆทีเดียวประกอบให้เสร็จประกอบให้เสร็จ
วิธีประกอบก็ ดูคู่มือเอาแล้วกัน
ตอนแรกที่ผมเห็นเกมแนวเนี้ย คือผมจะคิดถึงแบบสมัยแต่ก่อนนี่คือ ตอนช่วง Play 1หรือ Play 2รุ่งเรืองเนี่ย มันจะมีพวกเกมเต้น
อ๋อ
ผมจะไม่ค่อยชอบเกมแบบ
ไอพวกเกม
เหยียบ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 อะไรเงี้ยคือแบบมัน แต๋ว
เรียกว่าคนไม่มีจังหวะในดนตรี
แต่คือแบบ
เขาเรียกว่าคนไม่มีจังหวะอยู่ในหัวใจ
ทีนี้ผมเลยลองแบบว่าเฮ้ยเบนซ์มันให้เล่นเฮ้ยพี่ลองเล่นดูผมก็ลองตอนแรกก็นั่งเฉยๆนะนั่งดีดๆนั่งติ้วติ้วติ้ว
ตอนแรกนั่งท่านี้ก่อนเฉย พอสักพัก
เฮ้ย มันใช่ว่ะอะไรเงี้ยคือมันได้อ่ะ คือมันสนุกอ่ะ
คือแบบประมาณว่าวันนั้นแบบ ผมคิดในใจนะครับแม่งเอ้ยมาแย่งกูเล่นทั้งวันกูไม่ได้เล่นเลยเกมกู ประมาณนี้แหละครับ
ผม
ไม่ให้เจ้าของเครื่องจับเลย
แล้วพอเล่นไป เกิดอะไรขึ้นผ่านมาได้ไปเกิดอะไรขึ้น
คือผมรู้สึกว่าผมชอบเลย
ชอบแล้ว
ชอบเลยฮะตอนแรกเนี่ยที่ คือพี่พลเนี่ยจะเป็นคนที่แนะนำเกม Guitar Hero คือที่ผมฟังแรกก็ผมว่าคือผมไม่ค่อยชอบอย่างนี้แล้วใช่ไหมพี่
ก็คือก็ไม่ใช่เป็นแนวเล่นแนวเกมดนตรีไม่ชอบอยู่แล้ว
แกบอกว่าเฮ้ยต้นลองดูอะไรเงี้ย น่าสนใจอะไรเงี้ยผมแบบเฉย
ๆเพราะไม่เคยสนใจเกม
แต่เบนเนี่ยไปสอยมาก่อน
เมื่อก่อนคือผมได้ข่าวมาว่า เอาง่ายๆจริง ผมก็เลยเหมือนแบบ อยากได้เอามาเก็บไว้ แต่คือคราวนี้ พี่พล กลับมาที่บ้านผมก็เลยถามแกว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแก ก็บอกไม่ถูกอ่ะแต่แกเล่นปุ๊บแล้วแกชอบแกแบบต้องลองดู
คือ อธิบายไม่ได้อยากรู้ก็ลองเล่นเองแล้วกัน
ลองเองแล้วกัน พอคราวนี้แก กลับไปกรุงเทพคืนผมก็เลยแบบ พี่ ฝากซื้อแล้วส่งมาให้ผมหน่อยอย่างเงี้ย แกก็เป็นธุระให้ก็ซื้อหาให้ผมส่งมา ผมได้มาวันแรก ผมเล่นจนนิ้วแข็ง เล่นไม่หยุดเลย คนหัดเล่น Guitar ใหม่ๆคือเหมือนแบบประมาณว่า เล่นสักพักเล่นประมาณสักชั่วโมงแล้วก็หยุด แต่นี่คือเราเล่นแล้วแบบมันหยุดไม่ได้ รู้ตัวว่าเมื่อยแต่กูมันอ่ะกูอยากเล่นต่อ
แล้วฟังอยู่ปรากฏว่าไอตอนนอนเนี่ยยังไงอ่ะ
ทั้งแขนครับแขนนี้ระบมคนไม่เคยเล่น Guitar ครับ แขนนี้แขนระบม
นี่แหละ
ปกติ
คน
แล้วแขนขวา
คนเขาไม่เคย
แขนขวานี่คือ บางคนสงสัยแขนซ้ายก็จับอย่างเงี้ยมันปวดอยู่แล้วตั้งแต่กล้ามเนื้อช่วงนี้ลงไป
ถ้าจะ
แล้วแขนขวานี่คือตัวโยก โยกนี้แบบอย่างนี้เลย จริง โยกทั้งวัน
มึงเมาหรือเปล่าเนี่ยข้าว
มันแบบตั้งแต่นั้นแบบ ชอบมาก
แล้วคือ
แบบไม่เสียดายตังค์ที่ซื้อมา
มันมีเรื่องที่แปลกอย่างหนึ่งคือว่า คือช่วงที่ผมเล่นวันนั้นนะวันนั้นเลยนะที่ผมเล่นผมชอบ แล้วมันมีคนขายพอดีพี่ ผมเปิด
คือ
วันนั้นเลยฮะ
เล่นในปุ๊บอยากได้ไปตามหา
แล้วพี่คือ มันจะมีใครที่แบบมาขายอ่ะพี่ดู
เออก็เกมมานานแล้วเนาะ
คือแบบ
เออ
ขาย Guitar พร้อมกลองพี่
ได้กลองด้วย
ใช่แล้วคือ
คือตอนแรกเขาขายทั้งชุดเลย
ทั้งชุดมี
เกมด้วยพี่
Guitar กลองเกม2แผ่น
กลอง เกมสองแผ่น
เฮ้ยเยอะเยอะหลายแผ่นนะประมาณ4แผ่นนะที่พี่จำได้
บอก
เออ4-5 แผ่น
แต่มันไม่ใช่เกมดนตรีหรอ
บอกเอออ่ะ
อ่ะ ก็คือได้พูดง่ายๆได้ทั้งกลองและ Guitar มาเลย
คือพี่แล้วคิดดูว่า ถ้าจำไม่ผิดนะเขาวางขายเนี่ยหลายวันนะพี่แต่เกมเนี่ยเกลี้ยง
เหลือแต่ Guitar กลอง
ตอนแรก
Guitar เนี่ยกับกลองเนี่ยค้างไงนะผมตอนแรกผมแบบ
ไม่มีใครเอา
ไม่เอาหรอกอะไรเงี้ย
ตอนแรกคือเขาขายยกเซตไปก่อนเขาจะขายพร้อมเกมคือเหมือนแบบประมาณว่าเขาคงเหมือนแบบไม่อยากส่งหลายรอบเสียเวลา
ไม่มีคนเอา อ่ะ
คราวนี้เขาก็เลยแยกขาย
เพราะมันขายยากเหลือเกิน
ใช่
อ่า
ขายได้แผ่นเกมไปเหลือ Guitar กับกลอง ผมก็ดูแบบ อุ๊ย ราคาแบบน่าสนแต่คือแบบ
ตอนแรกเขาขายราคาแพงนะ
ผมมีแล้ว ราคาแพงเขาก็ลดมาเรื่อยๆ
แล้วเขาเริ่มลดมาเรื่อยลดมาเรื่อยลดมาจนแบบจนเหลือ
อ่ะจบอยู่ที่
3,300
ได้อะไรบ้าง
กลองกับ Guitar พี่
โคตรคุ้มครับ
ถูกมาก เดี๋ยวกล่องหน้าตาเป็นยังไง
3,300 พี่ฮะอยากเห็นกลองฮะอยากเห็นกลองใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลากมาดูเลยดีกว่า
นะ
ไอแบบกลอง Guitar ลูกกันแล้วแบบอยู่ที่ 3,000 เท่าไหร่นะ
3,300พี่
3,300
3,300 นี่ครับกลองเป็นอย่างนี้เลยครับนี่เนี่ยชุดเนี้ย3,300
นี่ครับแล้วก็ Guitar ตัวนี้ฮะ
อันนี้ Guitar อันนี้กลอง
อ่า
3,300ก็ตกประมาณ 1,600 1,700 คุ้มผมมา 3,000 กว่า
แต่ผมก็วัดดวงนะพี่เพราะว่าตอนที่ผมซื้อเนี่ย คือวิกฤตการณ์น้ำประเทศไทยมันก็
ช่วงการขนส่งอาจจะลำบากนิดนึง
ผมว่าโอ้ก็ได้มาโดยแบบเฉียดเฉียดชิวมากเดี๋ยวเรามาดู
เกือบขาด
เดี๋ยวขอพูดถึงเหมือนแบบ มันเป็นของมือสองบางคนเหมือนแบบของเล่นอย่างเงี้ยแบบไม่กล้าซื้อแบบ มันก็บอกไม่ได้ว่าจะดีเสมอไปมันก็อยู่ที่ดวงคนอันนี้ก็แบบ
อยู่ที่เจ้าของเก่าด้วย
ถือว่าแบบใช่
สภาพถือว่า
คือแบบ โอเคครับ
สมบูรณ์
เกิน 90% อ่ะ
สมบูรณ์ 90
เกิน90 ครับ
แล้วกองนี่ มันมีมาให้ครบหมดทุกอย่าง
คือแบบ
เดี๋ยว
มัน
ก่อน
คือ
จะดูกองเดี๋ยวเรามาดูว่า สองตัวเนี้ยวัสดุ
ต่างกันยังไงบ้าง
เดี๋ยวเรามาดู
เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม
วัสดุ มาดูตรงปุ่มก่อนนะดูตรงปุ่ม
เหมือนที่ผมบอกตอนแรก ตัวนี้ มันจะเป็น Guitar ตัว รุ่นก่อนของผม
เดี๋ยว
ของผมจะเป็นตัวใหม่
ตากล้องครับ
Starcaster ครับ
อีกแล้ว
ว่าเนี่ย
อันนี้ก็ทรงเดียวกันครับจริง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 ๆตัวขวาเนี่ยจะเป็น Starcaster ของ Fender ของ
อ๋อ
Fender
อันนี้จะเป็น modern Star
มั้ง
ต่อ
คือไอตัวเนี้ย ที่ผมเคยดูรู้สึกมันจะไปอยู่ในชุดของ Guitar Hero 5น่าจะใช่นะครับถ้าจำไม่ผิด ก็มันก็ไม่ค่อยมีอะไรต่างกันมาก
คือดูจากไล่เลยตั้งแต่ปุ่ม
ผมเคยย้ายไปย้ายมา
เหมือนกัน
ตรงนี้ฮะ ก็จะเป็นตัว
คันโยก
โยก
โยกลีด
ก็เหมือนกัน
แล้วก็จะเป็นปุ่มสตาร์ท ปุ่มพับนี่คือปุ่มใช้พลัง
สตาร์ท ใช่ปุ่มใช้พลัง
คูณ2 ฮะถ้าเบื่อในเกมเรา
ใช้พลังของ Guitar มี2 แบบกดปุ่มนี้กับตั้ง
ใช่ฮะ
Guitar ขึ้น
อันนี้ตัวดีดตัวลง
แล้วก็จะเป็นตัวดีด
ขึ้นลงขึ้นลงเหมือนกันเหมือนกัน
ก็จะเป็น
แต่ต่างกันตรงนี้ของ Guitar ตัวนี้คือสามารถเปลี่ยนได้ ถอดแล้วเปลี่ยนซื้อชุดอันนี้มาใส่เหมือนแบบเวลาไว้โซโล่คนมาแบบโซโล่ตรงนี้
มาลีด
ถนัดตรงช่วงโคน
ถนัด ใช่ แล้วต่างกันที่
อันนี้คือจะเป็น
USB
USB wireless นะฮะคือเหมือนกับตัวนี้ก็คือ ของ Guitar ตัวนี้คือเสียบกับตัว
เชื่อมสัญญาณกัน
แต่
ตอนที่พี่ต้นสั่งมานี่คือส่งมาบ้านผม
เนี่ยจะมีลูก Guitar
ผมก็หาว่าทำไมตัวนี้มันไม่มีเหมือนกัน
แล้วมันจะเชื่อม
ตัวนี้หายังไงก็ไม่มี
แล้วมันเชื่อมต่อไง
เชื่อมต่อคือมันจะเชื่อมต่อกับตัวกรองครับ จะเชื่อมต่อตัวกรองมันจะให้
เดี๋ยวเรา
นี่
มาตัวนี้มา
นี่ครับจะเป็น wireless ตัวใหญ่เลยฮะ
ไปเลยตัวใหญ่
จะเป็น อันนี้คือจะเป็นของ
เขาจะมี
อ๋อของกลอง
กลอง
สายบอก
ก็มีสัญลักษณ์กลอง
ก็จะเป็นลูกกลองใช่ไหม drum
ลอง
กลอง
แล้วจะมีรูเสียบ USB 2 รู ผมว่าทำไมมี2รูไอตัวนี้เป็นของ Guitar
นะฮะจะเป็นลูก Guitar นะ
โอเคมี Guitar
รู Guitar รูเบส คือมันก็จะเสียบประมาณนี้
พ่วงกันไป
ตัวนี้คือไม่ใช่เสียบของผมนะครับ ตัวนี้ตามจริงจะเป็นตัวเสียบใหม่ ชุด Rock Band ชุด Guitar Hero ชุดใหญ่นี้คือเขาจะเรียก Band Hero จะมี Guitar มีกลองแล้วมีไมค์
กลอง ไม่ซึ่ง
ใช่คือแต่
ไม่เราไม่ได้หามา
เราไม่มี
เพราะว่า
เพราะว่าเอามาแล้วก็คงไม่มีใครลองได้แล้วฮะ
<laughs> เป็นเพลงฝรั่ง
ลองก็อ่านไม่ออกง่ายๆมีประมาณนี้ใช่
คือโง่กันเถอะ
ข้างหลังกล่องจะมีบอกอยู่ว่าอันนี้เป็น Guitar อันนี้เป็นกลองโอเค
ใช่ฮะ
ใช่จะมีบอกอยู่
มีสัญลักษณ์นี้บอกอยู่
ก็จะต่างกันตรงนี้
นี่ครับอีกของเบนดูความต่างนะ
มีสัญลักษณ์บอกอยู่ข้างหลังก็ข้างหลังกลับนะครับ
เนี่ย นะฮะผ่านไปเบนถือไว้
แล้วก็ตัวกรองนี้ อยู่ใกล้ๆเลยตัวกรองก็จะมี
ที่ถือผิดนะเนี่ย
snare 2 ตัว drum 3ตัวนี้คือเป็นตัว control เป็นตัวจอยง่ายๆแล้วจะมีกระเดื่อง เหยียบ
ซึ่งกระเดื่องเนี่ยเราสามารถ หามาอีกชุดหนึ่งได้เพราะว่าบางเพลงเนี่ยมัน
เป็นกระเดื่องคู่ มันรัวมาก
ต้อง กระเดื่อง
ต้องรัวจริงๆ
คู่กันสองอัน
แล้วก็อันนี้ก็สามารถปรับขึ้นลงได้
สูงต่ำได้
สามารถปรับขึ้นลงได้
ล็อกไว้ซะ
แล้วไม้นี่
ไม้จะอยู่ตรงนี้ฮะอยู่ตรง
มีช่องเก็บด้วย เจ้า มีช่องเก็บมีช่องเก็บ
นี้
แล้วไม้นี้เห็นอยู่ว่ามีการสกรีน แต่มัน
ของ
นี่ฮะ
แบนฮีโร่
เดี๋ยวเรามาพูดถึงวัสดุบ้าง คือเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าเผื่อการตีกลองเนี่ย ไอ้ตรงยางเนี่ยมันจะรับน้ำหนัก ทนตีนทนเท้า
รับการกระแทก
ได้ไหมคือบอกเลยนะครับว่า
เล่นมากี่วันกี่คืนแล้ว
คือฟาดแม่งจนแขนหักแขนดอกก็ไม่เป็นรอยไม่พังนะฮะผม ลองฟาดแบบเต็มแรงแล้ว
คือแบบ
คือมันเหมือน
เล่นวันแรก
วัสดุอะ
คือแบบกูแม่งพังวันแรกแน่นอนเลย
เนี่ย
แต่ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ
คือเนี่ยวัสดุมันเหมือนแบบพวกยางรถ10 ล้อนะฮะหนาๆมึงจะทนอะไรนักหนาวะเนี่ยงงมากเลย แล้วก็ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นการเป็นแจ็คเสียบนะฮะ แจ็คเสียบซึ่ง
อุปกรณ์แต่ละชิ้นนี่
อันนี้คือเป็นของกระเดื่องนะฮะซึ่ง เป็นสีม่วง สังเกตไหมครับว่าข้างหลังเนี่ยจะมีสีม่วง2อัน
ก็คือสามารถต่อกระเดื่องคู่ได้
แต่ผมเรียนเดียวก็เสียบไปก่อนอันเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นพวก แฉนะฮะ2อัน
พี่เขาเรียก
ฮะ
snare บ้านผมเขาเรียก snare
เอานี่นะ snare มึง
ใช่
snare มัน
Snare กองแท็กพี่
กองแต๊กไม่ใช่
ขอได้นะ ควายปัญญาอ่อนเลย
อ่ะถึงไหนละ
มุกโอ้ ที่ว่าแต่จะโง่ตาม
อยากเล่นแล้วอ่ะ
วัสดุก็ถือว่า
แข็งแรงทนทาน
แข็งแรงฮะ
นะ เอาง่ายๆก็รู้กันไปเยอะแล้ว
อุ้ยชิบหายกดเลยมีแสงออกมาด้วย
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวมันกระดับเอง
เอายังไม่ต่อยังไม่ต่อ
เราอยากรู้ว่าเล่นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวช่วงหน้า
ตรงหน้า
เดี๋ยวให้พักเบรกก่อนให้กินน้ำกินท่าก่อน
จะเล่นโชว์เลย โอเค
เทปหน้า
เดี๋ยวเจอกันชาวล็อกเราเจอกัน
กูละ